สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
กลับมาครับในช่วง Hangout นะครับ ช่วงนี้นี่เรามีคำถามจากทางไซเดอร์เบย์ดีกว่า
ครับผม
นะครับอยากจะถามว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยเพลงเนี่ยมีหลากหลายอารมณ์
ใช่
นะครับถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นแบบแนวเพลงของทางไซเดอร์เบย์เนี่ยคิดว่าเป็นแบบไหนมันจะมีแจ๊สนะครับป๊อปร็อกแล้วก็เรเก้
อ่า
คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงสไตล์เพลงแบบไหน
ชอบแบบว่าป๊อปล็อกอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
เพราะว่า
ไม่รู้อ่ะก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออจะว่าแบบว่าสสบายสบายก็ไม่ใช่หรือว่าจะแบบจะแบบ
อ่า
รุนแรงก็ไม่ใช่อ่ะค่ะกลาง
กลางๆอ๋อ
แล้วแต่ด้วยบางจังหวะก็ต้องเนิบดีๆสบายๆบางจังหวะก็ต้อง
เออเออ
ๆใช่ใช่ผสมผสานกันไปอ่ะ
หนักหน่วง อ่า
อืมเอาแล้วอย่างเหรอว่าเวลาแบบว่ามีกิจกรรม activity อย่างเงี้ยกลางแจ้งเออหนูคิดถึงอะไร
เออ กลางแจ้งเหรอ
ใช่
คิดถึงอะไรเช่นยังไงอ่ะ
ก็กิจกรรมอะไรที่เราคิดถึงถ้าอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอ่าคิดถึง
อยากจะทำอะไร
อยากจะทำอะไร
<laughs> บรรยากาศว่า
กับไซเดอร์เบย์ใช่
อ๋อยังไง
บางคนอยากจะ
เออ
จัดปาร์ตี
ว่ายน้ำจัดปาร์ตี้เออ
้ เออ
ปาร์ตี้ริมสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออบิกินี่
แล้วชวนเพื่อนมาเยอะไหม
เยอะเยอะชวนมาเยอะๆเลย
ปกติเป็นเป็นคนมีเพื่อนเยอะไหม
<laughs> มีเพื่อนเยอะค่ะ
สมมติว่าคืนนี้พี่จัดปาร์ตี้ที่สระน้ำเนี่ยเราสามารถชวนเพื่อนมาได้กี่คน
ค่ะ ประมาณโหยี่สิบสามสิบคนนะคะ
จัดเลยแล้วกันไป
เอาที่แบบสามหก
เออ
up เลยนะ
โทรศัพท์โทรศัพท์มา
ในในในปาร์ตี้ต้องมีอะไรบ้าง
เออ
สามสิบหก up นี่คืออายุเหรอ
ที่ห้ามหมดเลย
ห้ามหมด
เออ
เหล้าเบียร์อะไรอย่างงี้ไงไปเออแล้วก็
ห้ามมีเหรอ
ห้ามห้ามแบบไม่ใช่ห้ามหมดคือต้องมีเสิร์ฟทั้งคืนอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
ไซเดอร์เบย์
อ่าไซเดอร์เบย์หนึ่งละอ่าอ่า
ใช่ไซเดอร์เบย์หนึ่งแล้วก็ไวน์
อ่า เออผู้หญิงเขาทานอะไรกันอ่ะมันมีหลายอย่างใช่ไหมมีวอดก้ามีเบียร์
เออ
อ่า
เออมีไวน์
อ่า
มีอัสแล้วก็วิสกี้สี่อย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงถ้าเราไปเดทกัน
อ่า อ่าอ่า
สิ่งที่พี่จะเลือกเสิร์ฟให้หนูอ่ะพี่ควรจะเสิร์ฟอะไร
อืม ไวน์นะเนาะ
ผู้หญิงชอบกินไวน์
อืมมันก็น่าจะเข้ากับบรรยากาศแบบว่า
กินแล้วจะอ้วก ชอบกินไวน์มันดูดีมั้ง
<laughs> ใช่มันดูดีก็แบบว่าอัพรูปอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่า
ยเออกินไวน์
ไวน์กับ
ดื่มไวน์
แชมเปญอันไหนดูดีกว่ากัน
น่าจะไวน์นะ
ไวน์นะชอบไวน์
ใช่ใช่
อ่า
อื มจะได้เลือกจัดถูกนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับพี่เพชรครับ
ได้ครับเราจะไปถามนะครับแขกที่อยู่ในงานปาร์ตี้นะครับว่าคุณชอบ featuring ตอนไหนมากกว่ากันนะครับระหว่าง ตอนก่อนนอนหรือว่าตื่นนอนแต่ผมรู้คำตอบ
ครับ เหรอครับ
ผมรู้คำตอบอ่ะไปดูกันดีกว่านะว่าแขกสาวๆหนุ่มๆในนั้นเนี่ยชอบอะไรครับ
ผมก็รู้เหมือนกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่ฟังกี้วิลล่าข้างในเนี่ยกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะฮะแหมใครที่อยากจะหาที่เที่ยวบรรยากาศข้างนอกดีข้างในก็สนุกครับมาที่ฟังกี้วิลล่าได้ แต่ว่าตอนนี้ครับผมมีคำถามมาถามนะฮะสาวๆที่นี่ว่าเขาชอบ featuring ตอนไหนระหว่างก่อนนอนกับตื่นนอนเดี๋ยวมาหาคำตอบกันฟังกี้วิลล่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรฮะ
โบ
คุณโบครับผมมีคำถามมาถามคุณครับระหว่าง featuring ตอนตื่นนอนกับก่อนนอนคุณคิดว่าไหนดีกว่ากันฮะ
อืม <laughs> ก่อนนอน
ก่อนนอนทำไมครับ
สวยก่อนนอนเนี่ย
อ๋อเออยังสวยอยู่ แต่ถ้าเกิดนอนตื่นมาบางทีมีน้ำลายไหลก็ไม่ work สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรฮะ
เอ๋ยค่ะ
คุณเอ๋ยผมมีคำถามมาถามคุณครับ คุณคิดว่าคุณชอบ featuring ตอนไหนมากกว่ากันระหว่างก่อนนอนกับตื่นนอนฮะ
ก่อนนอนค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่ายัง fresh อยู่
อ๋อ ยังตื่นตัวอยู่ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอะไรฮะ
แอร์ค่ะ
คุณแอร์ผมมีคำถามมาถามคุณครับ ระหว่าง featuring ตอนก่อนนอนกับตื่นนอนคุณคิดว่าไหนดีกว่ากัน
อ๋อยังไม่เคยมีนะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นตอนก่อนนอนนะคะ
ทำไมครับ
ตื่นนอนนี่สภาพไม่พร้อมค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ผมมีคำถามมาถามคุณครับ ระหว่าง featuring ก่อนนอนกับตื่นนอนคุณคิดว่าไหนที่จะเร้าใจกว่ากันฮะ
คิดว่า
แค่คิดแค่คิดมโนในหัว
ก่อนก่อนนอน
หรือเป็นสิ่งที่เพื่อนบอกไม่ใช่ตัวเราครับ
อ่ะก่อนนอนค่ะ
ทำไมครับ
น่าจะหลับสบายมั้งคะ
<laughs> คุณตั๊กผมมีคำถามมาถามคุณครับ ออกมาจากสระว่ายน้ำครับ อยากจะถามเหลือเกินว่า คุณคิดว่าคุณชอบ featuring ตอนไหนมากกว่ากัน ระหว่างตื่นตื่นนอนกับก่อนนอนครับ
อ่าตื่นนอนค่ะ
ตื่นนอนนะทำไมครับผม
มันรู้สึกซาบซ่าดีอะพี่
เหรอเออนานๆจะเจอแบบนี้ปกติถามมาทั้งตำบลบอกชอบก่อนนอนหมดเลยครับ มีคำถามมาถามคุณครับ ว่าระหว่าง featuring ตอนก่อนนอนกับตื่นนอนคุณชอบอันไหนมากกว่ากันครับ
ก่อนนอนค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเหนื่อยแล้วจะได้หลับได้สบายค่ะ
อ๋อมันต้องงี้ดิ
เรากลับมานะครับอยู่ที่สระว่ายน้ำกันอยู่แล้วนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าแขกรับเชิญนะครับ
ครับ
น้องกัสดาของเราเนี่ยชอบอะไรมีเซ็กส์ระหว่างก่อนนอนกับตื่นนอน ผมทายผมทาย
อ่าทาย
อ่า
ก่อนนอน
ขอให้ผมทาย ผมว่าสองเวลาครับ เออ
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
จริงๆก็น่าจะชอบก่อนนอนมากกว่า
อ่า
อ่า
เพราะมันเหมือนกับแบบอาบน้ำสดชื่นแล้วแบบว่าอืมตรงไหนมันก็น่าจับน่าเลีย เอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่
เพราะว่าผมเคยประสบปัญหาครับ
อ่า
เวลาตื่นเนี่ยผู้หญิงมักจะไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองสวย
ใช่
อ่าหน้าแม่งก็เละขนตาแม่งก็ไม่ได้ติด ผมแม่งก็ยุ่ง ปากแม่งก็เหม็น เขาไม่ไม่ค่อยพร้อมลบ
อ่า
อ่านั่นน่าจะเป็นเป็นโหมดที่คุณผู้ชมต้องรู้ไว้
ใช่
อ๋อเหรอ แต่ผมมันดันชอบนะ ชอบแบบแบบหน้าสดๆอ่ะ ผมไม่ชอบหน้าแต่งแล้วนะ
ทำไม
หน้าแต่งแล้วมันใครไม่แต่งก็หน้าเหมือนกันอ่ะ
อ่า
ไม่หรอกคือถ้าถามว่าผู้ชายชอบตอนไหน ผู้ชายชอบตอนตื่น
เออ
เพราะว่ามันเต็มมันมามาเปี้ยงมาเต็ม
ถูกต้อง
แต่ผู้หญิงอ่ะ คิดมากเกินไป
เออ
ไม่มีความมั่นใจไงพี่
อ่าแต่ถ้าก่อนนอนเนี่ยเขาเอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำหรือว่าอะไรยังยังสวยอยู่เพิ่งไปงานมา
เออ
ชุดก็ยังสวย
อ่า
ตอนตื่นมาเหลือแต่บ็อกเซอร์เก่าๆตัวหนึ่งเออ
ครับ เออเนอะก่อนนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะก่อนนอน
ก่อนคืนนี้นอนกี่โมง
ประมาณสามทุ่มอะค่ะ
สามทุ่มนะเดี๋ยวตีหนึ่งพี่ไปหา
ค่ะ จัดเลยค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องที่ขัดแย้งนะ
ครับ
สมมุติว่าเราไปไปดื่มกัน
อ่า
แล้วก็สนุกสนานเริ่มมึนกันหมดละผู้หญิงจะมีอารมณ์มากแต่
อ่า
อืม
ผู้ชายจะอยากนอน
เออเออใช่จริง
มันจะเป็นแบบนี้นะ
มันสนุกเต็มที่แล้วไง
ผู้ชาย ผู้ชายอยากจะปิด shutdown ตัวเองให้หลับหลับแต่ผู้หญิงจะคันหาซีมาโลชั่นผัวกูก็จะนอน
ใช่ใช่
เออ
อยู่นั่นน่ะเออนั่นแหละมันตอนนี้ต้องหาตรงกลาง
ครับ
นะครับอ่ะส่วนวันนี้นะครับสนุกกันมาหนึ่งชั่วโมงเต็มต้องให้น้องกัดดาเนี่ยนะครับ
ฝากผลงานหน่อยครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็มีผลงานนะคะ เดี๋ยวก็จะมีถ่ายแบบแล้วก็พริตตี้ เอ็ม ซี ทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าปีหน้าก็จะมีประกวด เอฟ เอช เอ็ม นะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้กันดาด้วยนะคะ
อ๋อ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะไซเดอร์เบย์ครับ Be Your Own Sun ครับสร้างวันใหม่ให้เป็นของเราครับแล้วต้องขอขอบคุณน้องกัดดาด้วยนะคร
ค่ะ
ขอบคุณครัับวันนี้เวลาของเราสามคนหมดแล้วนะครับกลับมาเจอกับฮิมและเพชรจ้าได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ สวัสดีครับ
Once upon a younger year.